ต้องทาสีหลังคาโอ้ว้าวนี่คืออะไรอ่ะอ๋อตลอน บาร์บี้คุณสบายดีไหม นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ทำให้บ้านของผมมีพลังงานอยู่เสมอ ติดตั้งดาวเทียม เพื่อสื่อสารกับสำนักงานใหญ่ ติดไว้ตรงนี้ทีนี้ผมสามารถจับสัญญาณที่ต้องการได้ เชื่อมต่อ เธอทำอะไรอยู่ บาร์บี้ผมจะช่วยคุณเอง อะไรอะโอ้ขอบคุณนะโรบอท โอ้น่ารักจัง ต่อไปเราจะแขวนโคมไฟ โอ้น่ารัก เอาละ ติดไฟนีออนที่กำแพง ต่อไปก็ต้อง ติดกล้อง วงจรปิดอืมมีบางอย่างผิดปกติกล้องไม่ทำงาน ต้องเปิดโหมดไฟฟ้า เราจะแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ ได้ผลได้ผล ฮ่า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  หวัดดี ว้าว เจ๋งไปเลยส่วนฉันจะติดป้ายชื่อของตัวเองที่ประตูเรียบร้อย หน้าบ้านจะมีพรมรูปหัวใจส่วนตรงนี้ก็แขวนเถาวัลย์ดอกไม้ระเบียงของฉันวิเศษจังฉันชอบมากโอ้น่ารัก
Wow.
สมบูรณ์แบบ ฉันพร้อมแล้วขอบคุณนะโรบอทบ้านของนายก็เจ๋งเหมือนกัน มาเพิ่มดอกไม้กันเถอะผู้หญิงทุกคนรักดอกไม้ฉันชอบสีชมพู วางกระถางดอกไม้ไว้ตรงนี้และตรงนี้ด้วย ต่อไปก็มาทำทางเดินด้วยพรมสีชมพูมันนุ่มมาก จะมีนกฟลามิงโก้ยืนอยู่ตรงนี้ ใช่แล้ว เป็นนกที่ไม่ธรรมดาจริงๆใช่ไหม บาร์บี้ตกแต่งสนามหญ้าแล้วออกมาสวยจังผมก็ต้องการเหมือนกัน จะเริ่มจากตรงไหนรู้แล้วรู้แล้ว ผมจะสร้างสวนสาธารณะรอบบ้าน เริ่มจากการฉายภาพสามมิติ มีต้นไม้และตึกระฟ้า และมีนกบินอีกด้วย กลายเป็นสวนในเมืองที่แท้จริง โอ้สุดยอดไปเลยโรบอทนายทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆนี่มันน่าเหลือเชื่อจริงเหรอครับผมตั้งใจมากนี่ครับดอกไม้โฮโลแกรมสำหรับคุณ ได้ยินว่าคุณบาร์บี้ชอบดอกไม้ ใช่ขอบคุณนะน่ารักจังเลยไม่เคยไม่เคยให้ของขวัญแบบนี้กับฉันมาก่อนนายคือเพื่อนบ้านที่ดีที่สุดเลยโรบอทและคุณก็คือเพื่อนบ้านที่ดีที่สุด ได้เวลาตกแต่งภายในบ้านกันแล้ว ยังมีงานให้ทำอีกตั้งเยอะ เริ่มจากตรงไหนดีนะ อืม ใช่แล้ว งั้นก็ มาเริ่มจากพื้น ฉันต้องการพื้นนุ่มๆ ฉันจะใช้จิ๊กซอว์นุ่มๆที่สดใส สุดยอดไปเลย ดูดีขึ้นเยอะ ถึงเวลาที่ต้อง refresh ตัวเองแล้ว มาเคี้ยวหมากฝรั่งกัน เป็นสีชมพูด้วยนะ แล้วก็เป่าลูกโป่ง ว้าว มันจะเป็นสิ่งตกแต่งบ้านที่ยอดเยี่ยม เรากำลังทำซุ้มจากลูกโป่ง ว้าว ต่อไปเราก็มาแขวนภาพกัน ฉันดูสวยมาก มีป้ายไฟนีออนด้วย ติดไว้ตรงนี้ และต่อไปก็วางที่นั่งนุ่มๆ และฉันต้องการโต๊ะ ที่สามารถวางชุดน้ำชาของฉันได้ อืม ถึงเวลาดื่มน้ำชาแล้ว ใช่เลย เทน้ำ อืม อร่อยจัง ภายในบ้านของผมดูว่างเปล่า เออแบตกำลังจะหมด ถึงเวลาชาร์จพลัง เรามาสร้างสถานีสำหรับชาร์จไฟในบ้านกันเถอะ ผมต้องเชื่อมต่อกับอาหารอย่างรวดเร็วก่อนที่จะหมดสติ เกือบจะเสร็จแล้ว โอ้ ผมรู้สึกถึงพลังงานที่แพร่กระจายไปทั่วร่างจักรกล สมบูรณ์แบบ ชาร์จเต็มแล้ว ทีนี้ก็สามารถตกแต่งห้องได้ วางที่นอนสำหรับสุนัขของผม เหลือแค่ต้องสร้างมันขึ้นมา ผู้ช่วยประจำบ้านสร้างหมาให้หน่อย สุดยอด มันอยู่นี่แล้ว มันคือเด็กดี ผมจะเรียกมันว่าร็อบบี้ ทีนี้ผู้ช่วยประจำบ้านมาสร้างท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เยี่ยม ผมคิดถึงอวกาศมากเลย แต่โลกคือบ้านใหม่ของผม ร็อบบี้ เราจะมีช่วงเวลาที่ดีบนโลก ต้องมีเตาอบสำหรับทำอาหาร ผมมีพิซซ่าด้วย แต่ตอนนี้มันยังเล็กอยู่ แต่แค่ต้องอุ่นในไมโครเวฟ นี่คืออาหารกลางวันที่ผมชอบ ดูสิ เกือบเสร็จแล้ว แค่ต้องใส่ความร้อน มันจะขยายใหญ่ขึ้นเป็นสิบเท่า เรียบร้อย มาดูกัน ใช่ พิซซ่าที่สมบูรณ์แบบ โอ้ ลืมไปเลยว่าผมไม่มีปาก ต้องเชิญเพื่อนบ้านของเรามา อะไรอะ ฮะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง บาร์บี้นี่สำหรับคุณ พิซซ่างั้นเหรอดูน่าอร่อยจังว้าว นี่มันน่าเหลือเชื่อมากขอบคุณนะโรบอท อืมอร่อยจัง โอ้นายมีสุนัขของตัวเองด้วยน่ารักมากเลยเจ๋งอะที่นี่ก็น่าอยู่มากเลยนะขอบคุณที่ชวนมา ออกไปเดินเล่นกันเถอะ เราต้องการอากาศบริสุทธิ์เยี่ยม บาร์บี้ร็อบบี้ของผมเข้าใจคำสั่งร็อบบี้แสดงรูปหัวใจ ว้าวมันทำได้จริงๆอะน่ารักจัง เต้นได้ไหมร็อบบี้ มันสามารถจัดการได้ มันเป็นสุนัขที่เท่มากมาเล่นบอลกันเถอะฉันจะโยนแล้วแกไปเอามันนะไปเอาบอลมาเลย เจ๋งจัง แล้วร็อบบี้ไปไหนแล้วอะอะไรอะ ร็อบบี้ก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกันเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลย ใช่ร็อบบี้เก่งมากๆ เด็กดี ฉันนี่คล่องแคล่วจังเลยหนึ่งสองฮะลิเลียนดูสิฉันทำอะไรได้ โว้โว้โว้ เฮ้ยไม่นะ เนททำอะไรลงไปอะ นายอยู่ไม่เป็นสุขเลยฉันจะจัดการนาย รู้ไหมนี่คืออะไรนี่คือจุดจบของลูกบาสของนาย เดี๋ยวจะได้เห็นว่าฉันทำอะไรได้เป็นไงล่ะ ไม่อย่าทำแบบนั้นนะ ฉันแค่กำลัง warm up ตั้งใจดูให้ดีๆนะมันยิ่งน่าสนใจกรรไกรของฉันคมมากตัดยางได้ดีจริงๆเรียบร้อย ออกมาไม่เลวเลย ทีนี้เราจะทาสีกันมันจะได้น่ารัก เยี่ยมมาก ออกมาเจ๋งเลยทีนี้ก็ติดโซ่จะได้เอาไว้แขวน มันกลายเป็นของตกแต่งที่เข้ากับห้องฉันพอดีใช่แล้วตอนนี้ฉันมีกระถางดอกไม้สวยๆสวยจัง น่ารัก เธอทำได้ไงอ่ะเธอทำลูกบาสของฉันพังพอกันทีฉันจะเอาคืน นี่แหละ ฉันจะติดเป้าตรงนี้ และก็ติดรูปของลิเลียนด้วย ใช่แล้ว ตอนนี้ฉันจะยั่วเธอฉันจะขว้างลูกดอกใส่เธอทุกวัน เข้าไปแล้วสองดอก ให้ตายเถอะนายทำให้ฉันโกรธ ฉันจะทำลายของเล่นของนายให้หมด เทออกมาให้หมดเลย และฉันจะเอากล่องนี้ไป เธอทำของเล่นของฉันพัง นี่เป็นกล่องที่ฉันต้องการฉันจะทำอะไรสวยๆ ฉันไม่ต้องการทั้งหมดหรอก แต่ฉันจะตัดเป็นชิ้นๆอ่าฮะเยี่ยมมาก ทีนี้ก็ร้อยริบบิ้นกับกระดาษลัง ฉันจะใช้เข็มใหญ่ๆช่วยทำ ออกมาสวยมากเลยผูกไว้ตรงนี้ มันจะเป็นชิงช้าน่ารักน่ารักให้ตุ๊กตาหมีของฉัน โอ้พระเจ้า นี่ ซ่อมหุ่นยนต์ของฉันเลยโยนทิ้งไปสิ ดูสิฉันสร้างอะไรขึ้นมา ใช่สวยดี แต่ตอนนี้ตุ๊กตาหมีของเธอเป็นของฉันแล้ว ช่วยด้วย เขาขโมยตุ๊กตาหมีของฉันไป โอ้ไม่นะตุ๊กตาหมีที่น่าสงสารมันเสร็จแน่ หัวของมันจะเป็นถ้วยรางวัลของฉัน ติดไว้ตรงนี้ และมีป้ายห้ามผู้หญิงเข้ามา นี่คือเขตของฉัน ติดเทปไว้ทุกที่เลย เราต้องแบ่งอาณาเขตกัน ดีมาก เหลือเทปอีกนิดหน่อยอะงั้นมาติดตรงนี้แล้วกัน เรียบร้อย ทีนี้เธอห้ามข้ามเขตนี้มาเข้าใจป่ะ เฮ้เฮ้ยอย่ามาเวอร์โอ้ยโบสวยจังเลยอะฉันจะทำแบบนี้ แต่ว่าใหญ่กว่า และเอามาตกแต่งห้อง นี่คือโบสวยๆวิเศษไปเลย ติดโบตรงนี้ แล้วก็โบตรงนี้ด้วยโอ้ลูกโป่งไอเดีย เอามาใช้เหมือนกันดีกว่า มาตกแต่งเตียงของฉัน ติดตรงนี้เลย ใช่แล้ว และยังติดที่ผนังได้ด้วย ดูสวยดีเหมือนกัน ตรงนี้ลูกหนึ่ง และตรงนี้ลูกหนึ่ง ออกมาสวยมาก อิจฉาและสิเนตอะไรอ่ะเฮ้ออย่ามาเลย โอ้ ไอเดียทำความสะอาดก่อน ทีนี้ติดเลโก้ให้เต็มกระดาน ออกมาเจ๋งมาก และจากนั้นก็ติดภาพนี้ตรงนี้ มีตรงนี้ด้วย ส่วนภาพนี้อยู่ตรงกลาง เจ๋ง เหมือนซอมบี้อ่ะ อยากกินมันฝรั่งทอดสักหน่อย อร่อย อะไรอ่ะผ้าห่มนุ่มๆ นี่แหละที่เราต้องการ จะได้มีอะไรมาเช็ดมือด้วย สะดวกจัง อะไร เอามานะ โอ้ย ทำไมโลกหมุนเนอะ ผ้าห่มดีๆของฉัน มาแปลงร่างให้เป็นหัวใจนุ่มๆกันเถอะ ใช่แล้ว สวยจังเลย น่ารักอะไรอะ วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ย โอ้ มาเลยตรงนี้ที่กำแพง รถอยู่บนกำแพงฉันชอบนะเจ๋ง ติดตรงนี้ดีกว่าฮ่า โอ้อะไรแมงมุม มานี่มา มันต้องสุกแน่ๆ ฉันนึกอะไรได้แล้วไปเลยไปเลย ไม่นะออกไป ต้องวิ่งแล้ว ตลกเป็นบ้า เธอหามากเลยอะ ฮะอย่างนั้นเหรอ งั้นก็เอานี่ไป สมน้ำหน้า อะไรอะ อ๋อฉันต้องการสิ่งนี้ มันเหมือนกับควันของรถ ฮะ ฉันทำเสร็จแล้ว ฮะ ห้องของฉันก็พร้อมเหมือนกันแต่สวยกว่าด้วย ฉันไม่เข้าใจเลย อะไรเนี่ย เอาคืนไปซะ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ โอ้ไอเดีย เราจะวางกระป๋องแบบนี้ ต่อกันต่อกัน ต่อกันไปเรื่อยๆแล้วมันจะกลายเป็นเก้าอี้ที่เจ๋งมาก อย่างเท่ มานั่งกันเถอะ ฉันรู้สึกเหมือนราชาโอ้ช็อกโกแลต บิงโก มาทำพรมสวยๆกันเถอะ โอ้ใช่เลย อย่างเท่ ฮะ รับไปสิลิเลียน ฮะ อะไรกัน ช่างเถอะ โอ้มันนุ่มจังเลยอะ มันคือนุ่นเอามาเรียงใส่จานดีกว่า แบบนี้เลย กลายเป็นพรมที่เจ๋งมาก นุ่มจัง ทีนี้ก็โทรศัพท์เออเดี๋ยว นั่งไม่สบายเลยอ่ะ อ๋อ ฉันนี่สวยจริงๆ อ่ะหนูขอนะ เสร็จแล้วโอ้ ไม่ ลิปสติกเลอะ ให้ตายเถอะลิเลียน มานี่เลย เอ้ยเหนื่อยนิดหน่อย ฮ มาตกแต่งกันดีกว่า ติดอะไรสวยๆที่เก้าอี้กัน ฉันชอบแบบนี้มากกว่า ทีนี้ก็ที่ขาเก้าอี้ แล้วก็มีหมอนนุ่มๆด้วย จะได้นั่งสบาย มานั่งกันเถอะ ใช่ ต้องแบบนี้สิ ทีนี้ก็มาเซลฟี่กัน ของเล่นฉันเบื่อแล้ว ฮ่า ฉันมีไอเดีย นี่ลิเลียน ดื่มสิ ฮ่า นายทำให้ฉันกลัวฮ่า ชุดของฉัน ให้ตายเถอะ ตอนนี้ฉันต้องการชุดใหม่ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ไม่ใช่ชุดนี้ ไม่ใช่ชุดนี้ อ่านี่สิ่งที่ฉันต้องการ มาลองกัน มีบางอย่างขาดไปอ่ะ เสื้อคลุมขนสัตว์เหรอ อ๋อ ใช่เลย ฉันน่ารักมาก ฮ่าฮ่า โอ้ อะไรอ่ะ โอ้โห ว้าว ดูสิ ดูสิเน็ต ฉันจะดื่มโค้กก่อนนะ อะไรอ่ะ ไหน อะไรกัน ก็ได้ ซ่อนไว้ตรงไหนนะ จะได้ไม่มีใครเห็น เอาละ ไหน คุณย่ารับฮะ เกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนทำให้ย่าเสียสมาธิได้แล้ว ถึงเวลาเอาของกิน อยู่นี่เอง ฮะ ฮะ หวังว่าย่าจะไม่รู้ตัว ผลไม้ตกลงมาได้ยังไงเนี่ยโอ้ช่างเถอะ แปลกจริงๆ ฉันมีของกินเยอะแยะเลยฮะ มาเริ่มจากช็อกโกแลตกัน ต้องลอง อร่อยจังเลย เจ๋ง เฮ้ย พอทีเถอะ อะไร เอานี่ไปเลย ฉันจะสอนบทเรียนให้เธอ เอาคืนไป ฉันก็ตอบโต้ได้นะ แต่ทำให้ฉันโมโหแล้วเน็ต พอกันที ฉันเหนื่อยแล้วนะ นี่สำหรับเธอ ขอบคุณ เฮ้ย ฮะ กินช็อกโกแลตหน่อยดิ เอาสิ อร่อย